ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายการบ้านข้อ 52 กับข้อ 68 ค่ะ ค่ะ เริ่มที่ข้อแรกนะคะ โจทย์จะให้สารตั้งต้นกับสารผลิตภัณฑ์มานะคะ ค่ะ เราจะมาดูที่สารตั้งต้นของเราค่ะ สารตั้งต้นนะคะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกนะคะ ค่ะ แล้วเราจะมาดูที่วงสีส้มค่ะ OH ตรงนี้นะคะ จะมาดึงโปรตอนที่ไฮโดรเจนของกรดไฮโดรคลอริกนะคะทำให้พันธะ Cl หลุดออกไปค่ะ ตรงนี้จะกลายเป็น H2O นะคะ ก็คือน้ำค่ะ แต่ว่าปฏิกิริยานี้นะคะ เกิดการเสียน้ำค่ะทำให้ H2O ตรงนี้นะคะ หลุดออกไปค่ะ แล้วพันธะคู่ตรงนี้นะคะ เกิดการ resonance มาที่ตรงนี้ค่ะ จะทำให้พันธะคู่ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนค่ะ แล้วก็จะเกิดโปรตอนนะคะ จะเหลือโปรตอนค่ะ แล้วโปรตอนนะคะจะเกิดก็คือโปรตอนนะคะไม่สามารถที่จะสร้างพันธะคู่ได้ค่ะ จึงเกิดการ resonance ที่พันธะคู่นะคะ จะทำให้โปรตอนนะคะ เคลื่อนมาอยู่ตรงนี้แทนค่ะ แล้วตรงนี้นะคะมันเกิดการ migration ขึ้นทำให้มุมตรงนี้นะคะ มาสร้างบอนด์กับมุมตรงนี้ค่ะ จะกลายเป็นห้าเหลี่ยมค่ะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะ ก็คือพอเกิดการ migration มุมพันธะแล้วนะคะ บอนด์สีดำตรงนี้ค่ะ ที่สร้างใหม่นะคะ มันจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เพื่อเป็นรูปใหม่ แล้วสีฟ้าก็จะมาอยู่ที่เดิม แต่ว่าประจุโปรตอนนะคะ จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนค่ะ แล้วเราจะได้ดังรูปนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาสร้างพันธะคู่ให้ครบวงนะคะ ก็จะเป็นเราจะสังเกตนะคะ ตอนแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ จะไม่มีไฮโดรเจนนะคะ แต่ที่จริงมันมีค่ะ แต่ว่าตอนแรกเราไม่ได้เขียนนะคะ ก็คือเราจะเอา Cl ที่หลุดออกจากตอนแรกนะคะ มาดึงโปรตอนของไฮโดรเจนค่ะ เพื่อทำให้ตรงนี้นะคะ มาสร้างพันธะคู่ แล้วก็จะกลายเป็นวงแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็มาจัดรูปใหม่ให้มันได้เหมือนสารผลิตภัณฑ์ที่เขาเขียนมานะคะ ตรงนี้เขียนผิดค่ะ จะเป็น CH3 ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้สารผลิตภัณฑ์ดังรูปเลยนะคะ ค่ะ ข้อต่อมานะคะเราก็จะมาเขาก็จะให้สารตั้งต้นกับสารผลิตภัณฑ์มาเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาดูที่สารตั้งต้นของเรานะคะ สารตั้งต้นจะทำปฏิกิริยากับโดยการเติมกรดซัลฟิวริกนะคะ OH ตรงนี้นะคะจะมาดึงไฮโดรเจน ทำให้พันธะตรงนี้หลุดออกไป ตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำเหมือนกันค่ะ ก็คือ H2O นะคะ ค่ะ หลังจากที่กลายเป็นน้ำแล้วนะคะ พันธะคู่ตรงนี้ค่ะ จะวิ่งมาที่ N นะคะ เพื่อให้พันธะ N ที่จับกับน้ำหลุดออก หลังจาก N ที่จับกับน้ำหลุดออกนะคะ โปรตอนก็จะมาวิ่งมาอยู่ที่ N ค่ะ มันจะกลายเป็น N โลนแพร์โปรตอนแล้วก็พันธะเดี่ยวค่ะ หลังจากที่เหลือ N เมื่อสักครู่นะคะ N ก็จะมาสร้างพันธะกับคาร์บอนตรงนี้ค่ะ จะกลายเป็น N พันธะ 3 แล้วโปรตอนที่อยู่ N นะคะ ก็จะวิ่งมาอยู่ที่คาร์บอนแทนค่ะ หลังจากที่เราได้รูปนี้มาแล้วนะคะ น้ำที่หลุดออกค่ะ โลนแพร์ของน้ำนะคะ ก็จะมาจับกับโปรตอนของคาร์บอน ซึ่งจะสร้างพันธะเป็นรูปนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเคาน์เตอร์ X นะคะ ที่เราใส่มาก็คือ X ลบค่ะ เพื่อเอามาดึงโปรตอนของไฮโดรเจนนะคะ พอดึงโปรตอนของไฮโดรเจนออกนะคะ ตรงนี้ก็จะมาสร้างพันธะคู่ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่สร้างพันธะคู่แล้วนะคะ พันธะคู่ตรงนี้ค่ะ มันต้องสลายพันธะออกให้มันกลายเป็นพันธะเดี่ยวค่ะ ก็คือ N นะคะ ต้องมาจับกับไฮโดรเจนที่หลุดออกไป ก็คือไฮโดรเจนที่ไปจับกับ X ลบตอนแรกค่ะ มาจับตรงนี้แล้วพันธะ N เอ้ยพันธะไฮโดรเจนที่จับกับ X ก็จะหลุดออกไปค่ะ ก็จะกลายเป็น NH จับกับคาร์บอน double bond O แล้วก็มีโปรตอนมีไฮโดรเจน แล้วคือเราอะต้องให้มันได้รูปเหมือนที่อันนี้ค่ะ ก็คือ X ลบที่หลุดออกไป สมการที่แล้วนะคะ ก็จะเข้ามาจับกับไฮโดรเจน มาดึงไฮโดรเจน โปรตอนของไฮโดรเจนเหมือนเดิมค่ะ หลังจากดึงออกนะคะ ก็จะเป็นลบแบบนี้นะคะ ก็คือจะมาจับกับโปรตอนตรงนี้ทำให้โปรตอนแล้วก็พันธะตรงนี้หายไปค่ะ แล้วมันก็จะเหลือมาเป็นดังรูปนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้มาเป็นสมการของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ C ตรงนี้นะคะ มันก็มีอยู่ในสารผลิตภัณฑ์นะคะ แค่เราไม่ได้เขียนออกมาค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ